ค่ะทุกคนระหว่างรอขนุนสุกนะคะ เดี๋ยวเราจะมาตำเครื่องแกงกันก่อนนะคะ เครื่องแกงของนกนะคะ ก็จะมีพริกแห้งนะคะ หัวหอม กระเทียม ตะไคร้ ข่า ผิวมะกรูด และก็เกลือป่นนิดหน่อยนะคะ ค่ะ เมื่อขนุนสุกแล้วนะคะ เราจะนำขนุนที่เรานึ่งนะคะ มาตำนะคะ พอละเอียดค่ะ ค่ะ แล้วเดี๋ยวเรามาลงมือผัดกันนะคะ เดี๋ยวก่อนผัดนะคะ เรามาดูวัตถุดิบกันก่อนนะคะ อันดับแรกนะคะก็จะมีนะคะ ขนุนนะคะที่เราตำเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็มีหมู หมูนะคะ หมูถ้าเพื่อนๆเป็นชอบเป็นหมูสามชั้นนะคะ ก็ได้นะคะ แต่นกเป็นเอ่อหมูติดมันนิดหน่อยแบบนี้นะคะ แล้วก็ มีหัวหอมซอยนะคะ แล้วก็ใบมะกรูดฉีกนะคะ มีพริกทอดนะคะ พริกแห้งทอด แล้วก็มีน้ำกะทินะคะ พริกแกงที่เราตำกันนะคะ แล้วก็เครื่องปรุงก็จะมีน้ำปลานะคะ น้ำปลากับน้ำตาลทรายนิดหน่อยนะคะ น้ำกะทินะคะ เราจะผัดน้ำกะทินะคะ จนเหลือแต่ ให้กะทิแตกมันนะคะ ให้กะทิแห้งเลยนะคะ ค่ะ เมื่อกะทิเราแตกมันแบบนี้แล้วนะคะ เดี๋ยวนกจะใส่พริกแกงลงไปค่ะ ค่ะ แล้วใส่พริกแกงลงไปผัดนะคะ ให้พริกแกงหอมเลยนะคะ ผัดให้พริกแกงหอมเลยแบบนี้ค่ะ ผัดไปเรื่อยๆค่ะ ค่ะ เมื่อพริกแกงนะคะ เริ่มหอมแล้ว เราก็จะใส่เนื้อหมูลงไปนะคะ แล้วก็ผัดจนเนื้อหมูนะคะ สุกดีเลยนะคะ เพื่อนๆ โหย พริกแกงตำเองนี่หอมมากๆค่ะ นี่ค่ะ เมื่อหมูสุกแบบนี้แล้วนะคะ เพื่อนๆ เดี๋ยวนกจะปรุงรสนะคะ ตามด้วยน้ำปลาค่ะ แล้วก็น้ำตาลนะคะ ตามด้วยน้ำตาลทราย ก็ แล้วก็ตามด้วยนะคะ ผงปรุงรสรสดีนะคะ รสหมูใส่ลงไปเลยค่ะ เมื่อเราผัดนะคะ เครื่องแกงกับเครื่องปรุงรสนะคะ เข้ากันดีแล้วนะคะ เดี๋ยวนกจะใส่ ขนุนนะคะ ลงไปนะคะ หยุด ค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้นะคะ เราก็ได้ผัดนะคะ ขนุนนะคะ จนแห้งเหนียวดีแล้วนะคะ เดี๋ยวนกก็จะใส่นะคะ ต้นหอมซอยกับใบมะกรูดฉีกนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเราจะใส่ลงไปเลยนะคะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วก็คนให้เข้ากันค่ะ ค่ะ เสร็จแล้วก็ตามด้วยพริกทอดนะคะ นี่ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยค่ะเพื่อนๆคะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ ค่ะเพื่อนๆคะ เสร็จแล้วค่ะ คั่วขนุนของเรานะคะ ก็ได้หน้าตาแบบนี้นะคะ พริกแกงนะคะ ตำเองอร่อยมาก หอมมากค่ะทุกคนนี่ค่ะ นี่ ก็ลองให้เพื่อนๆลองไปทำตามดูนะคะ เพื่อนๆ ไม่ยากนะคะ เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้นะคะ ขออนุญาตไปทานข้าวกลางวันก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ